ไปเรียนวันที่2วันนี้พี่เวฟมาเรียนวันที่2นะคะ ก็ยังอยากมาโรงเรียนเหมือนเดิม เพราะว่าเขาอยากเล่นของเล่น พี่เบฟไหนให้มีดูหน่อย เป็นยังไง ฮะ มีของเล่นเยอะเหรอ หืม วันนี้มีเพื่อนกับคุณครูเหมือนเดิม เอ้า ปีนไม่ได้ ปีนไม่ได้ ไปเล่นข้างในอ่ะลูกไป ไปเล่นข้างใน เดินไปเอง พี่เว็บเก่งมากเลย มาเมื่อวานถามเขาว่าเขาจะมาโรงเรียนอีกไหม วันนี้เขาบอกว่ามา เขาบอกไปนู่นไหนของเล่นเขาเต็มเลย อ๋อ คุณครูก็จะพาเล่นตรงนู้น โอเค ฮะ อะไรลูกอะไร ไป มาไปถอดรองเท้าก่อนไปเล่นข้างในไป มาเร็วไปเล่นข้างในค่ะ เพื่อนๆก็ยังร้องไห้เหมือนเดิม ไปพี่เบสถอดรองเท้าก่อน พี่เบสถอดรองเท้า <laughs> ถอดรองเท้าก่อนค่ะ
ไปในห้องไปเดี๋ยวเพื่อนไม่มีทางเข้าไปไปในห้องไป
ถอดรองเท้าก่อน โอเค ไปพี่เบสไปเดินมาทางนี้ลูกมา ทางนี้เร็ว ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อนนี่ เข้าไปในนี้ก่อนเร็ว ไปเล่นของเล่นตรงนู้นไป อันนี้ก็จับกล้องคนเดียววันนี้มามีมาส่งคนเดียว มาถอดรองเท้าแล้วสกปรกมาเร็ว พี่เบฟ มาเร็ว มาเร็ว
ให้พ่อมาปิดตรงนี้เลย
มา ไปตรงนี้นี่ นี่คุณครูเปิดให้แล้วสวัสดีค่ะคุณครูก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนพี่เบฟ สวัสดีค่ะก่อน
เนี่ยคนเนี้ยมีแต่จะออก
สวัสดีค่ะ
ให้เพื่อน
<laughs> นี่ไงไปเล่นกับคุณครูก่อนแล้วเหรอ
เดี๋ยวเอาให้เพื่อนเข้ามาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยัง
จ้าก่อน จ้าก่อน
กำลังส่ง <laughs> เดี๋ยวค่อยไปเล่นตรงนู้นเดี๋ยวค่อยไปเล่น มาเล่นตรงนี้นี่ไปเล่นข้างในไปเล่นตัวต่อก่อนไปเล่นตัวต่อ <laughs> เดี๋ยวคุณแม่ขอเข้าไปด้วย
ค่ะเข้ามาเลยค่ะ
ไปพี่เบฟไปเล่นตัวต่อกับเพื่อนไปลูกไป <laughs> ไป พี่เวฟอะไรกัดเท้าอ่ะลูกไม่ดูเท้าหน่อย ฮะไปดูซิไปดูไป ดูเพื่อนๆ วันนี้แม่อยู่ไม่ร้องนะ โอ้พี่เบฟระวังนะลูกนะมามี่ดูมามี่ดูโอ้ระวังลูกระวัง อ้าว พี่เบฟเก่งเหมือนเดิม
คนนี้น่ะ เขาจะเรียนขนมเขาเรียกอะไรเพื่อนแย่งไม่ได้ น้องเมฟคะเป็นคนเก่ง
น้องเมฟ
ร้องเลยเมื่อวานน่ะ สุดยอดเลย โอ้ยกินข้าวเป็นด้วย
เออเหรอคะกินข้าวอยู่ใช่ไหมเหรอโอ้เก่งจังเลย
เวลากลับไปบ้านชวนเขาหน่อยนะ
ค่ะ
เขาจะได้มีกำลังใจ
โอเค โอ้เจ๊ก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 โอเคเก่งมากลูก ไปเล่นกับเพื่อน
มานี่มา
โอ้อะไรนี่
นั่งลง
โอ้
ปกป้องอ่ะปกป้องเราจะได้ แต่ถ้าเอาอันนี้อันนี้อันนี้
กลับบ้านกลับบ้าน
กำลังจอดเพศ สองเพศของเหล็ก
อืม
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่ะคุณครูค่ะพี่เบฟ
น้องเมฟ สวัสดีค่ะ มาแน่นอน
มาแต่ของเล่น
สวัสดีค่ะ รู้จักน้องการ์ตูนข้างหน้าไหมที่ร้านขายการ์ตูนน้อยหน้าถนนทางเข้า ถนนทางเข้าโรงเรียนออกไปนี่ดูนะ
ค่ะ
เหมือนกันเลย
อ๋อเหรอผู้หญิงเหรอคะ
ผู้ชาย
อ๋ออ๋อ ที่ขายน้ำไหมอ๋อเมื่อวานเขาไปทักทายกันอยู่
เหมือนกันเลยการ์ตูนมาเลยนี่แหละ
อ้าว อะไรลูกไปดูไปดูพี่เบฟไปดูไป จับมือมีไปโอ้ไปดูสิคุณครูพาเล่นอันไหนอีก ฮะ อ้าว ไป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 ดูมิค่ะไปดูไป ไป หืม โอ้ไม่ไม่ไม่อันนี้มีของเล่นอันนี้เล่นอันนี้ก่อนพี่เบฟขาเล่นอันนี้ก่อนลูกอันนี้เยอะแยะเลยไปเล่นอันนั้นก่อนนะคะ
ใครปวดเยี่ยวบอกนะ ใครปวดฉี่ที่ห้องน้ำ
คุณครูก็ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ
ป้าเข้าไปเยี่ยวป้า มา พาไปเยี่ยวไปปวดเยี่ยวนะป้ามามา มาเร็ว
ว้าว เก็บแล้วลูกเก็บส้มมาแล้วส้มส้ม โอ้ระวังค่ะ <laughs> ระวังนะลูก ไปเก็บมาไปเก็บมาเร็ว <laughs> นั่นไปเก็บมาลูกไปเก็บมาไปเก็บมาก่อน เอามาเล่นตรงนู้นพี่เบฟพี่เบฟเล่นตรงนู้นค่ะไป ระวังโดนเพื่อนนะคะไปเร็ว
ไม่ฉี่เหรอ ใครว่าไม่ฉี่แต่ไม่มีใครฉี่เลย
เอ้า
น้องเนตฉี่ไหม ฉี่หรือเปล่า ใส่เพื่อนใช่ไหม
จ้ะ
ปกป้องเงียบจังเลย เล่นกับเขาหน่อยสินิชาเล่นกับปกป้องหน่อย เล่นกับเพื่อนหน่อยเขามาใหม่แล้วค่อยร้อง ถ้าไปเยี่ยวปะไปเยี่ยวปะไปเยี่ยวปะ โอ๊ย
<laughs> จะกลับบ้านอย่างเดียวเลย
พาไปอยู่
<laughs> จะกลับบ้านอย่างเดียวเลย
ไปดูท่าทาง
<laughs> เหรอ
เมื่อเช้าอ้วกจะเปลี่ยนเสื้อไม่ยอมเปลี่ยน
โอ้ อ๋อ ร้องไห้ก็เลยอ้วกใช่ไหม
ถ่ายรูป ถ่ายรูปนะ เสื้อยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยว
เล่นรถของผู้ชายเลย
เร็ว
ใหม่เยอะแยะของเล่นอยู่นี่เราจะไปนู่นเห็นไหม
เอา
พ่อมาทำกับข้าว
นี่ไงมานี่มาลงเร็ว
<laughs>
บ้า
อ่ะน้องเน็ต อ่ะถ่ายรูปหน่อย เน็ตเน็ตเน็ตมองโทรศัพท์คุณมวลที่ลูกเน็ตเน็ตมองโทรศัพท์คุณมวลที่ หนึ่งสอง เน็ต น้องเน็ต เน็ตเน็ตมองกล้องลูกหนึ่งสองสามมองกล้อง
วันนี้ก็จะแอบกลับเหมือนเดิม
อยากนอนเราก็เอียงหัวอยากนอน
<laughs> คนเก่งมีเยอะแยะเลยไม่ร้องไห้
กลับบ้านเดี๋ยวค่อยกลับ
โอ้พี่เวฟระวังนะลูก
เล่นละเพื่อนไม่เล่นละเพื่อนไม่เล่นละเล่นแบบนี้ละ
อ้าว ไปห้องของหมูเออทำใหม่ลูกทำใหม่ต่อใหม่ลูกต่อใหม่ ต่อใหม่ช่วยกันพี่เบฟช่วยกันต่อเร็วๆช่วยต่อช่วยต่อพี่เบฟช่วยต่อลูก เออต่อช่วยกันค่ะ
เออคนตัวหลายว่านางตะตักแม่อยู่นี่ละ ยันแม่หนี
<laughs> ว่าไฮโดนคักด้วยนะ
ใช่ค่ะยังแหบเบิดแล้วเมียบ้าน
อืม
ฟังเพลงกันนะ
อืม อ่าอ่าอ่าต่อใหม่ลูกต่อใหม่ต่อช่วยกันนะคะ โอเคต่อช่วยกันนะลูก
แต่คุณครูจะเปิดเพลงให้เต้นละ
มันล้มก็ต่อใหม่นะคะมันล้มก็ต่อใหม่ เก่งมากเลย อืม พี่เบฟก็เรียนไปหนาเลยพี่เบฟเหมือนของเล่นเยอะแยะแต่ว่าเอามาเล่นไปหนาเลย ระวังโดนเพื่อนพี่เบฟขาพอแล้วลูกพอแล้วค่ะ เก็บด้วยนะพี่เบฟเก็บด้วยนะลูก
แม่ว่าไปใช้ดอก เราอยู่นะแม่ว่าไปใช้ดอกเราบอกแกของ
<laughs> อืม
แม่ว่าไปใช้ดอก
<laughs> ปลอบใจเจะคล้าของหมอเมียบ่ไปใส่ดอก
แม่ว่าไปใช้ดอก
<laughs>
เนี่ยจ้ะ
ไปมามีแอบกลับก่อนค่ะ